พลอยไพลินรูปทรงมาคี3ครึ่งคูณ2พลอยชุดนี้มีประมาณ 775 กะรัตเป็นพลอยเกรดสวยพิเศษ ไซส์นี้ในตลาดค่อนข้างหายากแล้วนะครับพลอยล็อตนี้เหมาะแก่การนำไปเพิ่มมูลค่า โดยการนำไปขึ้นตัวเรือนทำแหวนทำสร้อย ทรงมาคีซึ่งเป็นทรงเพชรหรืออัญมณีที่มีลักษณะเรียวยาวและปลายแหลมคล้ายเรือ หรือรูปวงรีที่มีปลายสองด้านแหลม ทรงนี้ช่วยเพิ่มความสว่างและความสวยงามของพลอย โดยเน้นให้พลอยดูใหญ่ขึ้นและมีประกายแวววาวโดดเด่น มักใช้ทำแหวนหมั้นหรือเครื่องประดับที่ต้องการความหรูหราพลอยไพลินมีความแข็งระดับทนทานต่อการขีดข่วนเหมาะสำหรับเครื่องประดับที่สวมใส่ประจำวัน สื่อถึงปัญญาความซื่อสัตย์และความมั่งคั่งพลอยชุดนี้ผ่านความร้อนโดยการเผา ซึ่งเป็นการเผาเก่าโดยใช้ไฟเผาอย่างเดียว และไม่ใส่สารหรือน้ำยาใดๆ ปัจจุบันไทยเป็นศูนย์กลางค้าอัญมณีและเจียระไนโดยอาจนำเข้า sapphire จากประเทศเพื่อนบ้าน แหล่งผลิตที่สำคัญโดยเป็นแหล่งหลักก็จะมาจากมาดากัสการ์ออสเตรเลียศรีลังกา พม่า และไทย และถ้าหากเพื่อนๆมองว่าพลอยชุดนี้สวยก็อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจพลอยชุดนี้ก็สามารถทักข้อความมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ